ได้ค่ะ จะโทรตามที่ทุกคนบอกนะคะ แล้วก็ดูกันนะคะว่า จะรับไหมนะคะ เพราะว่าเพิ่งไป ตาอะไรมาด้วยปะจะกด มองเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ไม่รับแน่เลย ไปบอกเพื่อนเปิดเน็ตก่อนนะคะแป๊บนึง คาดหวังอะสิคาดหวังอะสิ ไปแล้วนะกดปิดแล้วนะ เสียใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย โทรให้แล้วนะ โทรหาใครอีกดีนะ